สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Chotika Tarot นะคะ และแล้วก็มาถึงดวงความรักเดือนมิถุนายน 2563 และนี่เป็นการดูดวงความรักแบบคนเกิดแต่ละวันในสัปดาห์นะคะ เริ่มกันที่คนที่เกิดวันจันทร์ก่อนเลย นะคะ ก็ก่อนที่จะเริ่มดูดวงเช่นเคยนะคะโชจะบอกกติกาก่อน การดูดวงนี้เป็นการดูดวงโดยรวมโดยคนหมู่มาก ไม่ได้เฉพาะเจาะจงแค่ใครคนใดคนหนึ่งฉะนั้นดูแล้วอย่านำไปคิดมาก อย่านำไปวิตกกังวลหรือนำไปทะเลาะกับใครใดๆทั้งสิ้นนะคะ ให้ฟังเพลินๆฟังเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตหรือว่า จะฟังส่องฟังแบบ เฉยๆหรือยังไงก็ได้แล้วแต่เลยนะคะ ที่สำคัญคืออย่านำไปเครียด ขอให้มี ความสุขทุกครั้งนะคะที่รับชมเนาะ โอเค เริ่มกันที่คนที่มีคู่มีแฟนแล้วที่ยังไม่ได้แต่งงาน ไม่ได้สมรสไม่ได้มีบุตรด้วยกันนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณในช่วงเดือนมิถุนายนนี้จะเป็นยังไงบ้างคะ คุณได้ไพ่ Prince of Wands เด็กไม้ Queen of Swords ราชินีดาบ Ace of Chalice หนึ่งถ้วย Queen of Pentacles ราชินีเหรียญ Five Swords 5 ดาบ และไพ่สรุปความสัมพันธ์ของคุณในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ จะเป็นไพ่อะไรคะ ได้ไพ่ Seven Chalice ค่ะ โอเค นะคะ ความสัมพันธ์ของคุณในช่วงนี้ชมมองว่าอาจจะเป็นตัวคุณหรือคู่ของคุณก็ได้ช่วยเห็นว่ามีคนที่จะพยายามไปโฟกัสในเรื่องของหน้าที่การงานการเงินนะคะ เพราะอยากจะสร้างความมั่นคงให้กับตัวเองหรือว่าให้กับคู่ของเราก็ได้นะคะ แต่สุดท้ายแล้วอ่ะมันทนความคิดถึงหรือความนึกถึงคะนึงหาอะไรไม่ได้นะ คุณก็อาจจะแบบ เหมือนกับลดละความพยายามแล้วก็เลื่อนแบบการโฟกัสที่งานออกไปนะคะ ก็หมายถึงว่า เขาก็ทนความคิดถึงคุณไม่ไหวหรือว่าอาจจะเป็นตัวคุณเองก็ได้ที่ทนความคิดถึงเขาไม่ไหวนะคะ คือพยายามที่จะไปโฟกัสการงานการเงินแบบ อยากจะไปตั้งหลักปักฐานตอนนี้แต่ว่าก็ยังคิดถึง <laughs> ฉะนั้นก็ยังไม่ไปไหนนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นของคนที่โสดโสดสนิทเลยไม่มีคนคุยเลย คุณจะมีคนเข้ามาคุยบ้างไหม หรือว่าตัวคุณจะไปจีบใครแล้วจะประสบความสำเร็จไหมคะ คุณได้ไพ่ The Hermit ไพ่ฤาษีนะคะ Ten Wands 10 ไม้ Four Swords 4 ดาบ The Empress จักรพรรดินี The Hanged Woman และไพ่สรุปค่ะ ขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะ คุณได้ไพ่ Princess of Pentacles เด็กเหรียญ โอ้ยถ้าจะไปจีบใครช่วงนี้ค่อนข้างยาก ค่อนข้างเหนื่อยหนัก และเขาแบบ ห้อยหัวลงมาคือเขาพักเรื่องนี้ไปแล้วนะคะ คุณอาจจะแบบว่าเข้าหาแล้วไม่โอเคก็ได้นะคะ หรือว่าถ้าแปลอีกอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าสมมติว่าคุณไม่ได้จะไปจีบใครหรืออะไรใดๆก็ตาม คุณจะเป็นคนนิ่งๆใส่เขาจนเขารู้สึกว่าลดละความพยายามไม่อยากจะสู้ต่อไปแล้วนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีความรู้สึกว่าชอบหรืออยากคุยแค่ไหนก็ไม่อยากที่จะเข้าไปแล้วนะ เพราะว่ามันทำให้คิดมากกังวลเหลือเกินนะคะ จะเข้าไปดีหรือไม่เข้าไปดีอย่างเงี้ยค่ะ สุดท้ายแล้วช่วงนี้ชมมองว่ามีคนชอบแหละแต่ มันเหนื่อยที่จะพยายามอะค่ะ ก็เลยไม่มีใครพยายามในความสัมพันธ์หรือไม่มีใครพยายามที่จะเข้าหาอีกฝ่ายหนึ่งประมาณนี้นะคะ ต่อไปเป็นของคนโสดนะ แต่ว่ามีคนคุย <laughs> ความสัมพันธ์ของคุณในช่วงเดือนมิถุนายนนี้จะเป็นยังไงบ้างคะ เขาจะชัดเจนขึ้นบ้างไหม หรือว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์นี้บ้างหรือเปล่า ได้ไพ่ Five Pentacles 5 เหรียญจ้า 5 เหรียญ Judgment 5 เหรียญ Judgment The Wheel นะคะ เป็นไพ่กงล้อ Four Pentacles 4 เหรียญ Temperance และไพ่สรุปค่ะ ขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะจ๊ะ ได้ไพ่ Five Chalice 5 ถ้วยค่ะ ถามว่าช่วงนี้ มัน มีการเปลี่ยนแปลงไหม ช่วงมองว่ามันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะ มันมีแบบ คือคุณน่ะคุยกันอยู่ก็จริง แต่มันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ตามอีกฝ่ายหนึ่งอยู่เสมอค่ะ เหมือนกับว่าพยายามตามตื้อตามจีบต่างๆนะคะ แต่ว่าโชก็เห็นว่ามันมีคนอีกคนหนึ่งที่ ค่อนข้างที่จะห่วงเนื้อห่วงตัวปฏิเสธการเข้ามาแบบ ถ้าเกิดว่าเข้ามามากเกินไปแล้วเขาจะถอยห่างออกไปอะค่ะ แล้วโชมองว่า ถ้ายังเป็นอย่างนี้ต่อไปนะคะ คนที่พยายามอะเขาจะเลิกพยายาม ถึงแม้จะเสียใจแต่เขาก็จะเลิกพยายามนะ พอเขาเหนื่อยแล้วนะคะ เขาพยายามที่จะ balance ตัวเองไม่พยายามที่จะก้าว ข้ามขีดจำกัดอะไรของตัวเองมากเกินไป คนเรานะคะ เวลามีความพยายามมันก็มีขีดจำกัดของความพยายามหรือว่าขีดจำกัดของสิ่งต่างๆอยู่เหมือนกันนะคะ ก็ถ้าเกิดชอบเขานะคะ ก็เปิดทางให้เขานิดนึงนะคะ อย่าปิดเลยนะ โอเค ต่อไปนะคะ เป็นของคนที่สมรสแล้วแต่งงานแล้วหรือว่ามีบุตรด้วยกันแล้วนะคะ ดวงของคุณในเดือนมิถุนายนนี้จะเป็นยังไงบ้างคะ คุณและเขาจะแฮปปี้สุขสมหวังกันดีไหมเอ่ย มีข่าวดีอะไรเกิดขึ้นไหม ในไพ่ Six Wands 6 ไม้ Queen of Wands ราชินีไม้ Queen of Wands Six Wands โอเค The Tower อย่าเพิ่งตกใจขอดูไพ่รอบข้างก่อนจ้า Five Wands 5 ไม้ Seven Pentacles 7 เหรียญ และไพ่สรุปความสัมพันธ์ของคุณในช่วงเดือนมิถุนายนนี้จะเป็นไพ่อะไรคะ ในไพ่ The Fool เอาล่ะ โชว์มองว่าคุณน่ะอาจจะมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันเกิดขึ้นนะคะ มันจะรุนแรงจนถึงขั้นเลิกรักถึงขั้นแตกหักกันไปเลยได้นะคะ เพราะว่ามันเรื่องทะเลาะเบาะแว้งครั้งนี้มันไม่ใช่แค่ตัวคุณสองคนที่ทะเลาะกันนะ แต่มันจะมีคนอื่นๆเข้ามาเกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นคนที่4คนที่5คนที่6เนี่ย ก็คือมันอาจจะมาแบบจุดชนวนให้แบบยิ่งทะเลาะกันรุนแรงมากยิ่งขึ้น และโชว์มองเห็นว่ามันมีคนคนนึงก้าวเดินออกจากความสัมพันธ์ไปด้วยนะคะ ถ้าคู่ของคุณไม่ได้มีปัญหาไม่ได้ทะเลาะกันนะคะ ความถี่ของโชว์ตรงนี้อาจจะไม่ตรงกับคุณก็ได้นะ ก็อย่าเพิ่งคิดมากอย่าเพิ่งกังวลนะ เอาล่ะ แต่ให้ระวังนิดนึงนะคะ เพราะว่าปัญหาเนี้ยมันไม่ได้เพิ่งเกิด มันลุกลามขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วมันจะมีคนอื่นๆเข้ามาเกี่ยวข้องนะ ให้ระวังนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นของคนที่ move on ไม่ได้ <laughs> หรือว่า อยากรู้ว่าเขาเป็นยังไงจบกันไปแล้วแหละนะคะ แต่ว่าไม่อยากถามเขา ได้แต่ถามดวงเอาละกันเนาะตอนนี้โชจะเปิดไพ่อย่างนี้ค่ะ คือจะเริ่มเปิดไพ่ของตัวเขาก่อน จากนั้นจะเปิดไพ่ของตัวคุณนะคะ โดยที่เรื่องราวทั้งสองอาจจะสลับระหว่างตัวคุณกับตัวเขาก็ได้นะคะ แล้วก็จะเปิดไพ่ความสัมพันธ์ว่าจะมีแนวโน้มไปในทิศทางไหนต่อไป มาเริ่มที่ตัวเขากันก่อนนะคะ ตัวเขา ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ Prince of Chalice เด็กถ้วยค่ะ Seven Chalice 7ถ้วย เด็กถ้วย 7ถ้วย Three Pentacles 3เหรียญ The Priestess ไพ่แม่ชีนะจ๊ะ แล้วก็ไพ่สรุปของตัวเขาค่ะ The Lovers เอาล่ะ แล้วตัวคุณล่ะ ตัวคุณเป็นยังไง ตัวคุณเป็นยังไงบ้างคะ Death The Devil Princess of Wands เด็กไม้ Queen of Chalice ราชินีถ้วย และไพ่สรุปตัวคุณจ้า ไพ่สรุปตัวคุณคืออะไร The Stars ความสัมพันธ์มีแนวโน้มเป็นไปในทิศทางไหนต่อไปคะ ในไพ่ The Tower นะจ๊ะ ไพ่กระเด้งออกมา Four Swords สี่ดาบ The Hanged Woman The Emperor ไพ่จักรพรรดินะคะ ไพ่พระจักรพรรดินะคะ และสรุปความสัมพันธ์ทั้งหมดที่จะเกิดขึ้นนะคะ คือไพ่ Justice ค่ะ เอาล่ะถามว่าตัวเขาเป็นยังไง โชมองว่าตัวเขาว่ามีตัวเลือกมากมายให้ได้มาพูดคุยนะคะ และเขาอาจจะตกหลุมรักใครบางคนแล้วก็ได้นะ เพราะว่ามีไพ่ The Priestess เกิดขึ้นนะคะ เป็นการตกหลุมรักเพราะว่าผู้หญิงคนนี้เป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างน่าค้นหานะ และที่ไพ่ที่บอกว่าอาจจะตกหลุมรักอีกใบหนึ่งคือไพ่สรุปเป็น Lovers นะคะ โอเคนะ แต่ยังไม่ได้ตัดสินใจหรือตกลงปรงใจอะไรขนาดนั้น หรือว่ามีการตกลงปรงใจแต่ว่ายังไม่เปิดเผยนะคะ ยังอาจจะเป็นความรู้สึกความสัมพันธ์ที่มันค่อยๆเป็นค่อยๆไปอยู่นะคะ ส่วนตัวคุณนั้นโชมองว่าคุณรู้สึกว่ามันเจ็บปวดและมันทรมานมากๆ ถึงแม้คุณจะรู้สึกและเข้าใจว่ามันจบแล้ว แต่คุณก็ยังแบบรู้สึกว่ามันเหมือนโดนหักหลังโดนแบบรู้สึกโกรธอยู่ดีนะคะแต่คุณก็พยายามที่จะก้าวข้ามมันไปให้ได้ พยายามแบบพูดคุยกับคนอื่นๆสื่อสารกับคนหลายๆคนนะ และคุณมีโอกาสนะคะ มีความพร้อมที่จะ Move on ได้แล้วอ่ะ ถึงแม้ว่าจะโดนรู้สึกว่าโดนหักหลังที่ผ่านมามันเจ็บปวดมันทรมานจริงๆนะคะ และความสัมพันธ์มีแนวโน้มเป็นไปในทิศทางไหนต่อไปโชมองว่ามันจบแล้วนะคะ ทุกอย่างที่ทำมาร่วมกันคือมันพังแล้ว คือมันอาจจะแบบใช้คำพูดหรือว่าอะไรที่มันเสียดแทงกันจนมันแบบทำให้ความรู้สึกดีๆที่มีให้กันมันพังลงไปนะคะ อาจจะแบบต่างฝ่ายต่างแบบคิดมากวิตกกังวลนอนไม่หลับไปได้นะคะ แล้วก็ พักแล้วอ่ะพอแล้วไม่เอาแล้วไม่อยากที่จะแบบจะไปรับรู้ว่า เราควรจะคุยเราควรจะติดต่อกันยังไงอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้อยากจะรู้สึกอะไรแบบนั้นแล้ว คือไม่อยากรู้สึกแย่แล้วอะค่ะ และค่อนข้างที่จะนิ่งใส่กันนะ ไม่ได้มีใครที่จะไปลุกล้ำพื้นที่ส่วนตัวของใครนะคะ ตัดสินใจที่จะนิ่งแล้ว ตัดสินใจที่จะ หยุดความพยายามแล้ว ฉันเป็นจักรพรรดินี ฉันแบบหยุดแล้ว ไม่อยากที่จะแบบ ไปทำตัวให้มันแบบรู้สึกว่ามันไร้ค่าหรือว่าไม่มีประโยชน์อะไรต่อไปแล้วนะคะ ชมว่าแบบ รู้สึกว่าคุณเริ่มจะ move on ได้นะ ส่วนตัวเขานั้นนะคะ ชมมองว่ามีไปคุยกับคนอื่นบ้างแล้วแหละ แต่แค่ตอนนี้ยังไม่เปิดเผยหรือว่ายังไม่ได้แบบตัดสินใจอะไรจริงจังขนาดนั้นนะคะ ต่อไปไพ่จะแนะนำอะไรคะโชว์เปิดไพ่ Oracle เพิ่มให้นะคะ ไพ่จะแนะนำอะไรคะ ขอ3ใบจ้ะ ในไพ่ Retreat It's time to disconnect from the world ไพ่ Retreat นะคะ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังทีเดียวนะคะ เปิดอีก2ไพ่ Chemistry There's strong magnetic attraction here. Wow Chemistry นะคะ เดี๋ยวอธิบายให้ฟังนะคะ ขออีกใบหนึ่ง จบแล้วจะอธิบายให้ฟังนะจ๊ะ Romantic feelings. Your feelings are real and worth exploring. ว้าว โชมองว่าถ้าคุณน่ะ คุณแบบตอนนี้คุณ move on ไม่ได้ คุณแบบยังเห็นเขาอยู่ ยังแบบเปิดโลกออนไลน์แล้วยังเจอ ยังพบ ยังเจอเขาอยู่ โชมองว่าคุณอาจจะหลบเลียแผลใจเล็กน้อยก็ได้ คือแบบออกไปหรือว่าแบบปิดมือถือสัก 2-3 วันก็ได้นะคะ เพื่อให้ตัวเองดีขึ้นนะคะ แล้วก็จะมีคนดีๆเข้ามาค่ะ คนที่เคมีตรงกัน คนที่แบบ ดึงดูดกันและกันน่ะ คนที่แบบมีอะไรเหมือนๆกัน ดึงดูดกันและกันเข้ามานะคะ แล้วมันก็จะเป็น romantic feeling ด้วย แล้วก็มันมี มันคุ้มค่าที่คุณน่ะ จะแบบจะเข้าไปข้างใน จะเข้าไปสำรวจในเรื่องของ romantic feeling กับเขานะคะ ประมาณนี้มันคุ้มค่าที่จะแบบว่าคุณจะเข้าไปคุณจะรู้สึกดีๆกับเขาประมาณนี้นะคะ ถามว่าสรุปแล้วพี่ไพ่แนะนำว่าอะไร แนะนำว่าถ้า move on ไม่ได้นะคะ ก็ปลีกวิเวกออกไปสักแป๊บหนึ่งไปหลบเลียแผลใจ พอกลับมาแล้วจะมีคนเข้ามานะคะ คนดีๆ คนที่เคมีตรงกันค่ะ โอเคนะ เป็นยังไงบ้างคนวันจันทร์ขอให้ทุกคนมีความสุขสมหวังในความรักนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้โชว์ด้วยนะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย